ลาก่อน
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด
ไก่อมแม่ไก่ออกไข่
ช่วยกันหาหน่อย
ชฎา
ลองอีกครั้งนะ ช่วยกันหาหน่อย
ชฎา
ถูกต้อง
ตอเต่า เต่า สอฤๅษี ฤๅษี
I ice S sun 9
Kids
9
小朋友，
九 สีดำ โก วัว เครื่องขุด